สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของคุณครู วันนี้ครูเหมียวมีเกมการศึกษาจับคู่ภาพ มาให้เด็กๆได้ลองจับคู่กันนะคะ และคุณครูก็จะพาเด็กๆฝึกอ่านทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ คุณครูจะขึ้นภาพให้เด็กๆได้ดูนะคะ ว่าเป็นภาพอะไร แล้วก็ช่วยคุณครูดูสิคะว่าภาพอะไรคะ ภาพสถานีตำรวจนั่นเอง ภาษาอังกฤษก็คือ police station แล้วคุณครูก็จะขึ้นรูปบุคคลสามรูปนะคะ ให้เด็กๆได้จับคู่ภาพกัน ว่าจะเป็นใครที่จะอยู่ในสถานีตำรวจ ดูรูปที่หนึ่งกันเลยค่ะ ใครคะ รูปที่หนึ่งก็คือรูปคุณครู ภาษาอังกฤษก็คือ teacher รูปที่สอง คุณตำรวจ ภาษาอังกฤษก็คือ policeman รูปที่สาม คุณหมอ ภาษาอังกฤษก็คือ doctor รูปใครคะที่จะที่จะต้องอยู่ในสถานีตำรวจ ช่วยคุณครูดูสิคะ เก่งมากค่ะ รูปที่สองนั่นเอง นั่นก็คือคุณตำรวจ ภาษาอังกฤษก็คือ policeman ตอบถูกกันหรือเปล่าคะ วันนี้คุณครูก็มีแค่หนึ่งภาพนะคะ ที่จะมาให้เด็กๆจับคู่ แต่คุณครูก็จะมีภาพที่สอง ที่สาม ที่สี่ และที่ห้า ในคลิปถัดๆไปนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็จบคลิปเพียงเท่านี้ แล้วก็อยู่บ้านนะคะ ให้เด็กๆดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ